กลับมาอยู่ด้วยกันต่อกับรายการเจาะลึกประเด็นร้อนนะครับผมยังอยู่กับท่านอธิบดีกรมการข้าวคุณชัยฤทธิ์ดำรงเกียรตินะครับอ่ะพูดถึงสายพันธุ์ข้าวทีนี้ถ้าเกิดว่าเราได้พันธุ์ข้าวที่ คุณภาพดีเป็นที่ต้องการของต่างชาติราคามันก็ต้องสูงขึ้นตามไปด้วยนะฮะทีนี้กระบวนการผลิต มันก็ตกไปอยู่ที่ภาระของเกษตรกรจะไปดูกระบวนการผลิตในทุกขั้นตอนไหมเพราะปัจจุบันนี้มันก็เหมือนบอกว่าต้นทุนสูงก็ตามมีตามเกิดน้ำมาบ้าง ไฟภัยธรรมชาติมาบ้าง ก็เจอ แมลงศัตรูพืชเข้าไปบ้างต้องย้ายใช้ยาฆ่าแมลงแล้วมันมันจะมีกระบวนการอะไรมาคัดกรองตัวนั้นให้มันได้คุณภาพดี จนเป็นที่ต้องการของตลาดฮะ
คือกรมการข้าวเนี่ยนะเรานอกจากจะศึกษาเรื่องของการปรับปรุงพันธุ์ข้าวแล้วเนี่ยเรายังศึกษาเรื่องของเทคโนโลยีเป็นคู่ขนานกันไปด้วย
ครับ
เพราะว่าความสำเร็จของการปลูกข้าวเนี่ยนอกจากจะพูดถึง เริ่มตั้งแต่โครงสร้างพื้นฐานก่อนต้องเอาดินกับน้ำก่อน และโดยเฉพาะน้ำเนี่ยคู่กับข้าวเลยนะ ถ้าไม่มีน้ำนี่คุณไม่ต้องพูดเลยเทคโนโลยีอะไรก็ช่วยไม่ได้
อืม
เหมือนกับที่ผมกำลังจะบอกว่า กรณีเพลี้ยกระโดดสีน้ำตาลเนี่ยนะที่ปัญหารุนแรงขึ้นมาเนี่ยถ้าไม่มีพันธุ์ต้านทานคุณใช้เทคโนโลยีใดก็เอาไม่อยู่
อืม
มันต้องเริ่มจากพันธุ์ต้านทาน
ฮะ
เหมือนกรณีที่ผมมีพันธุ์กขสี่สิบเจ็ดออกมาเนี่ยผมดูแล้วเราเซฟงบประมาณรัฐบาลไปไม่ต่ำกว่าหมื่นล้านบาท เพราะว่าทำให้การระบาดของเพลี้ยกระโดดลดลงอย่างฉับพลันนะเพราะใช้พันธุ์ต้านทาน ผมย้อนกลับมาถึงในเรื่องของเทคโนโลยีนะว่าคราวนี้เทคโนโลยีเนี่ยกรมการข้าวได้วิจัยไว้หมดแล้ว
อืม ครับ
เราพยายามจะส่งต่อเทคโนโลยีนี้ไปให้ถึงมือชาวนานี่คือปัญหาที่สำคัญ เราใช้กลไกเรามีศูนย์ข้าวชุมชนชุมชนอยู่ หนึ่งพันสองร้อยหกสิบ ศูนย์เราใช้กลไกตรงนี้ในการขยายผล
ครับ
เราเองได้ทำงานร่วมกับกรมส่งเสริมการเกษตร เราทำงานกับหน่วยงานอื่นเพราะเราเป็นหน่วยทางวิชาการนะเราไม่มีคนในพื้นที่
อืม
เพราะฉะนั้นเราต้องอาศัยกลไกต่างๆแล้วก็เราอาศัยกลไกในเรื่องการประชาสัมพันธ์เผยแพร่ต่างๆและนี่ผมกำลังจะจับมือกันตนาทำเรียลิตี้เรื่องการ การทำแปลงข้าว เราต้องการทำเรียลิตี้ในแปลงข้าวสักหกเดือนเป็นการแข่งขันกันแต่ในช่วงที่หกเดือนที่แข่งขันเราจะเป็นการถ่ายทอดเทคโนโลยีด้วย ปัญหาที่สำคัญข้อหนึ่งก็คือเทคโนโลยีไปไม่ถึงมือชาวนา
อืม
นี่คือเรื่องใหญ่ เพราะว่าที่ผมบอกว่าชาวนาสิบหกล้านคน อีกส่วนหนึ่งก็คือเทคโนโลยีไปถึงแล้วเกษตรกรไม่ยอมรับ นี่ก็เป็นอีกประเด็นหนึ่ง
อืม
ผมยกตัวอย่างง่ายๆเรื่องของ การลดต้นทุนการผลิตเนี่ยกรมการข้าวมีงานวิจัยมาช้านานแล้วแล้วสิ่งที่เรานำเสนอขณะนี้ก็คือให้พี่น้องเกษตรกรเข้าใจง่ายๆว่าผมขอให้เรามาลดต้นทุนการผลิตโดยยึดหลักการ สามต้องทำสามต้องลดของกรมการข้าว สามต้องทำก็คือหนึ่งก็คือ ใช้เมล็ดพันธุ์ ที่ กรมการข้าว รับรองพันธุ์แน่นอนว่าได้ข้าวคุณภาพดีได้ผลผลิตสูงแน่นอนและปัญหาโรคแมลงก็น้อยเพราะเรารับรองพันธุ์มาแล้วเราวิจัยมาแล้ว
ครับ
แต่มีเกษตรกรยังอีกมากมายไปปลูกข้าวอะไรต่ออะไรไม่ทราบ
อืม
นะครับเพราะมองในแง่ว่าเฮ้ยให้มันเก็บเกี่ยวได้เร็ว
ปริมาณเยอะไว้ก่อน
ปริมาณเยอะแต่หารู้ไหมว่าคุณภาพก็ไม่ดีและจริงๆต้นทุนสูงเพราะไม่ต้านทานโรคแมลง
ครับ
ประการที่สองเป็นสิ่งที่พยายามผลักดันมาสามปีก็คือการจัดระบบการปลูกข้าวคือต้องการให้เกษตรกร ต้องปลูกข้าวไม่เกินปีละสองครั้ง
อืม
เราต้องการ ตัดวงจรเพลี้ยกระโดดเราต้องการที่จะพักดิน เราต้องการเพิ่มความอุดมสมบูรณ์ของดินเราต้องการให้มีการบริหารจัดการน้ำอย่างเป็นระบบไม่ใช่ปล่อยน้ำอย่างสเปะสปะเพราะว่าเกษตรกรปลูกทั้งปีอย่างนี้นะ
ครับ
เราต้องการระบบรักษาระบบนิเวศให้ยั่งยืน เพราะว่าถ้าระบบนิเวศถูกทำลายปัญหาในอนาคตแน่นอนสภาพแวดล้อมก็เสียหาย ศัตรูก็มาก ต้องใช้สารเคมีตามมาเยอะอีกมันก็ตามมาหรือที่สำคัญคือต้องการให้ลดต้นทุนการผลิตได้โดยใช้ระบบนี้เข้ามาช่วย สิ่งหนึ่งที่เราผลักดันอยู่ก็ถือว่าขับเคลื่อนได้ช้ามากต่างจากประเทศเวียดนามประเทศไต้หวันเนี่ยเขาทำ ประมาณปีสองปีประสบความสำเร็จทั้งประเทศ
ครับ
ประการที่สามก็คือต้องทำบัญชีฟาร์ม
อืม
เพราะพี่น้องเกษตรกรอยากจะปลูกหลายครั้งหารู้ไหมว่าท่านไม่คิดถึงกำไรสุทธิท่านคิดแต่รายได้แต่รายจ่ายท่านไม่คิดนี่คือปัญหาและไม่รู้ต้นทุนตัวเองเนี่ยเพราะว่าต้นทุนเนี่ยมันจะสูงสูงอยู่สองตัวหลักๆก็คือเรื่องของ สารเคมีกับปุ๋ยเคมีใช้เกินความจำเป็นไม่เหมาะสม สามต้องลดก็คือเราบอกว่าให้ลดอัตราการใช้เมล็ดพันธุ์ ถ้าท่านลดมาทำเป็นนาดำ ห้าถึงเจ็ด กิโลกรัมต่อไร่ชาวบ้านถ้าหว่านโดยปกติประมาณ สามถึงสี่สิบ กิโลกรัมต่อไร่ ถ้าท่านนาหว่านทำนาหว่านแบบเราก็ สิบห้าถึงยี่สิบ ถ้าทำนาดำ ห้าถึงเจ็ด ลดตรงนี้ได้ไปต่ำกว่าสามร้อยบาทบางทีก็ห้าร้อยบาทอย่างนี้เนี่ย
อ่ะ
นะครับ คือสิ่งเหล่านี้ที่เราพยายามจะบอกเกษตรกรให้รู้เรามีเทคโนโลยีอยู่แล้วเกษตรกร ต้องไปขับเคลื่อนด้วยกลไกที่จะขับเคลื่อนตรงนี้เป็นเรื่องใหญ่
อืม
หลายๆเทคโนโลยีที่ผมเพียงแต่ยกตัวอย่างให้ดูเฉพาะเรื่องลดต้นทุนการผลิตนี่ก็เป็นประเด็นหนึ่ง และก็เรายังมีหลายๆเทคโนโลยีที่การใช้ปุ๋ยให้ถูกต้องให้เหมาะสมการใช้สารเคมีให้ถูกช่วงเวลาอะไรเหล่านี้ สิ่งที่สำคัญที่สุดที่กรมการข้าวเป็นห่วงว่า เทคโนโลยีเหล่านี้เนี่ยทำอย่างไรที่จะให้พี่น้องเกษตรกรได้รู้กันอย่างทั่วถึง นี่คือปัญหานะนะครับผม
อืม ครับมาถึงวันนี้เนี่ยถ้าที่ท่านประเมินดูโครงการต่างๆก็เริ่มกระบวนการเดินหน้าไปบ้างอยู่ในขั้นตอนการพิจารณาบ้างเนี่ยการที่ประเทศไทยจะก้าวไปสู่ประชาคมอาเซียน มาถึงตอนนี้เนี่ยมันต้องใช้เวลาอีกเยอะไหมกว่าที่จะก้าวขึ้นมาเป็นผู้นำในตลาดโลกของการส่งออกข้าวอีกครั้งหนึ่งนะครับ
โอ้ไม่เยอะครับผมผมผมมั่นใจได้เลยว่า กรณีบางทีปีหน้าเราก็กลับมาได้แล้วเพราะว่าเราเหนือกว่าทุกอย่าง
ฮะ
ทุกมิตินะผมวิเคราะห์ข้อมูล ทุกมิติกับประเทศเวียดนามซึ่งเป็นคู่แข่งที่สำคัญที่สุดในโลกเนี่ย เรายังเหนือกว่า
เป็นไปได้ไหมในอนาคตข้าวไทยจะราคาดีขึ้นกว่าที่มันเป็นอยู่
เป็นไปได้เพราะว่าขณะนี้สิ่งที่กรมการข้าวได้เสนอเป็นอีกประเด็นหนึ่ง ก็คือการยกระดับคุณภาพข้าว
ครับ
เพราะว่าเราเองเนี่ยขณะนี้เรารู้แล้วเวียดนามเนี่ยเขากำลังจะพัฒนาข้าวเจ็ดมิลขึ้นมาเพื่อให้เป็นข้าว ร้อยเปอร์เซ็นต์ เขากำลังจะ พัฒนาข้าวหอมเพื่อไล่ประเทศไทยขึ้นมาแต่กรมการข้าวคิดไปไกลกว่านั้นเรากำลังยกระดับคุณภาพข้าวเราให้เป็นข้าว จี เอ พี ซึ่ง จี เอ พี นี่คือเป็นข้าวที่ได้ยอมรับกันทั่วโลกว่าเป็นข้าวที่มีความปลอดภัย และในกระบวนการตรงนี้สามารถลดต้นทุนการผลิตเป็นคู่ขนานกันไปด้วย เรากำลังยกระดับข้าวสารและเป็นข้าว จี เอ็ม พี ซึ่งเราไปทำ จี เอ็ม พี กับโรงสีอยู่กรมการข้าวก็เข้าไปรับรอง เรากำลังทำข้าวอินทรีย์อยู่ ซึ่งเป็นเป้าหมายสูงสุดของเราว่าถ้าข้าวอินทรีย์เนี่ยราคาได้เพิ่มอย่างน้อยก็สองเท่าหรือสามเท่าขึ้นมา และตลาดโลกเดี๋ยวนี้มันเป็นอาหารเพื่อสุขภาพ อาหารที่มีคุณค่าทางโภชนาการตลาดโลกนี่ตอบรับมากเลย มันอยู่ที่เราจะต้องพยายามที่ยกระดับตัวเองไปให้ได้และอีกตัวหนึ่งซึ่งเป็นข้าวที่ผมคิดว่าสามารถทำตลาดได้ก็คือข้าว จี ไอ เป็นสินค้าบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์ กรมการข้าวกำลังจับมือกับกรมทรัพย์สินทางปัญญาเรามาทำงานตรงนี้แล้วจดสิทธิบัตรและเราไปทำตลาดต่างประเทศ ซึ่งในการไปจดสิทธิบัตรต่างประเทศก็ได้ แล้วข้าวเนี่ยเวลาเป็นข้าว จี ไอ มันเป็นสินค้า niche market เฉพาะพื้นที่ แล้วก็มี story ด้วย ผมคิดว่าสิ่งเหล่านี้ที่เรากำลังทิศทางการทำงานของกรมการข้าวที่มองไปข้างหน้าเนี่ย เราไม่ใช่มองว่า เรากลัวว่าจะแพ้ต่างประเทศนะเรามองไปข้างหน้าว่าเราต้องเหนือกว่าแล้วเหนือกว่าไปโดยตลอด คิดไปไกลมากนะสิ่งที่กรมการข้าววาง step การทำงานถ้าเป็นไปตามแผนไปตามยุทธศาสตร์ที่กรมการข้าวได้กำหนดไว้ซึ่งเรากำลังทำงานอย่างหนักตอนนี้ กับเครือข่ายเราไม่ว่าเป็นมหาวิทยาลัยต่างๆที่เราพยายามเซ็น เอ็ม โอ ยู ด้วย กับสวทชกับวช กับสวก กรมการข้าวทำงานเนี่ยเราไม่เกี่ยวว่าเป็นหน่วยงานที่มาจากไหน
ครับ
สิ่งที่เราทำนี่เราทำเพื่อประเทศทำเพื่อชาวนา เพราะฉะนั้นเรามั่นใจว่าสิ่งที่เราจะขับเคลื่อนไปข้างหน้าเนี่ย เรามั่นใจว่าเราจะสามารถรักษาประเทศเราในความเป็นหนึ่งของเรื่องข้าวได้ตลอดไปเรามั่นใจถึงขนาดนั้นฮะ
อืม ข้อมูลดีๆโครงการดีๆเหล่านี้เนี่ยเกษตรกรอาจจะไม่ค่อยได้ทราบมากนักอาจจะเข้าไม่ถึงนะฮะถ้าเกิดชมอยู่ตอนนี้เนี่ยควรจะต้องไปหาใครที่ไหนยังไงกันบ้าง ในประเทศนะฮะ
ในเรื่องของนโยบายเรื่องข้าวทิศทางการทำงานของกรมการข้าวเรามีศูนย์วิจัยข้าวอยู่ทั้งหมดยี่สิบเจ็ดแห่งทั่วประเทศเรามีศูนย์เมล็ดพันธุ์ข้าวยี่สิบสามแห่งทั่วประเทศนะผมเองได้นำนโยบายเหล่านี้ไปสัมมนากันเมื่อวันที่
ครับ
สิบสี่ สิบห้า สิบหก ที่ผ่านมาเนี่ย
ครับครับ
ผมกำลังประกาศเป็นนโยบายปี สอง พันห้าร้อยห้าสิบหก ของกรมการข้าว ว่าต่อไปนี้กรมการข้าวจะเดินไปข้างหน้าไปในทิศทางเดียวกันเรามีธงชัยอันเดียวกันและเราก็เปิดใจกว้างที่จะรับพันธมิตรที่มาทำงานร่วมกับเราไม่ว่าจะเป็นในประเทศหรือต่างประเทศที่ผมได้กล่าวไปแล้ว ซึ่งเรามั่นใจในขบวนการทั้งหมดเพราะเราวิเคราะห์สังเคราะห์เราประชุม stakeholder ได้มีการทำงานร่วมกันมาโดยตลอด งั้นเราเลยกล้าประกาศว่าเราจะทำให้ประเทศไทยครองความเป็นหนึ่งได้ตลอดไปนะ
ครับวันนี้ทางรายการขอบคุณท่านอธิบดีมากครับที่ให้เกียรติมาร่วมพูดคุยแล้วก็ได้ความรู้กับพี่น้องเกษตรกรเป็นอย่างมากขอบพระคุณมากครับวันนี้ครับ
ครับสวัสดีครับผม
เอาละครับคุณผู้ชมครับวันนี้หมดเวลาของรายการเจาะลึกประเด็นร้อนแล้วนะครับท่านอธิบดีกรมการข้าวและผมสถาพรลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับพบกันใหม่ในครั้งต่อไปสวัสดีครับ
สวัสดีครับ